น้องทะเล โมเมนต์ที่หัวเราะอร่อยมาก ก้อยตูนเนี่ยพาลูกชายเที่ยวอังกฤษค่ะ เพิ่งจะยกครอบครัวพากันไปเที่ยวอังกฤษกันนะคะสำหรับครอบครัวของคุณตูนบอดี้สแลม คุณก้อย ซึ่งมีทายาทตัวน้อยอย่างน้องทะเลไปด้วยค่ะอยู่ในวัย 7 เดือนมีโอกาสบินข้ามประเทศไปเที่ยวถึงอังกฤษกันแล้วนะคะ ซึ่งก่อนหน้าก้อยเองก็ได้โพสต์ภาพและวิดีโอพร้อมทั้งระบุคำเอาไว้ว่าบันทึกแม่ก้อยถึงทะเล ทะเลน้อยได้บินมาท่องโลกตอนอายุ 7 เดือน นั่งเครื่องบิน 12 ชั่วโมง ตอนแรกพ่อกับแม่ก็ลุ้นมากๆนะ ว่าหนูจะงอแงไหม เพราะเป็นการเดินทางไกลครั้งแรก จริงๆ ทะเลเคยนั่งรถจากภูเก็ตขึ้นมากรุงเทพ 7 ชั่วโมง ใช้เวลา 2 วันเลย พ่อกับแม่เนี่ยเลือกไฟที่แบบว่ากลางคืน ทะเลก็เลยหลับยาว ตื่นมาไม่ร้องงอแงโชคดีมาก หนูเก่งที่สุดเลยครับ พอมาถึงหนูก็ปรับตัวเรื่องเวลานิดนึง ก็ได้นอนพักผ่อนเยอะเป็นพิเศษ ช่วงนี้หนูก็เลยตัวโตขึ้นเร็วมาก ขายาวขึ้น หน้ากลมป๊อก เพราะว่ากินเก่งมาก ตอนนี้ทะเลกินอาหารได้ 6 ช้อนโต๊ะ 1 มื้อ และนมแม่ หนูเนี่ยชอบให้พ่อกับแม่พาเดินทางเที่ยวเล่น ในสวนสนุกทุกๆเช้าเพราะอากาศดี หนูจะได้แอบงีบ คลิปนี้เนี่ยพาทะเลมาดูหงส์ตั้งแต่วันแรกที่มาถึงลอนดอน หน้าทะเลอย่างเจ็ตเล็กอยู่เลย แต่ลึกๆหนูก็ตื่นมาตื่นใจมาดูด้วย แม่รู้เรียกได้ว่าน่ารักเอ็นดูครอบครัวนี้มากๆค่ะ กับโมเมนต์ล่าสุดนี้ต้องบอกว่าดูแล้วมีความสุขมากๆ เพราะว่าแม่ก้อยเองได้โพสต์ภาพผ่านอินสตาแกรมในวัย 7 เดือน หนุ่มน้อยของเราหัวเราะอร่อยหนักมาก จะเป็นอย่างไร วันนี้ทางทีมงานเก็บภาพมาฝากกันด้วยมาติดตามรับชมกันค่ะ